มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของพิธีกรชื่อดังหนูแหม่มสุริวิภาที่จังหวัดสกลนคร จะไปอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต พร้อมบ้านสวนริมน้ำ เอาไว้ปลูกผักสวนครัว เปิดตัวลูกคนที่สองสีสันของครอบครัว สำหรับหนูแหม่มสุริวิภา กุลตังวัฒนา แม้อายุจะใกล้แต่เลขหกแล้ว แต่เธอกลับยังสดใส แถมสวยกว่าเดิม กับการเปิดเผยใบหน้าลุคใหม่ที่เพิ่งยกกระชับมา สดใส ดูอ่อนเยาว์อย่างเห็นได้ชัด มีทั้งแฟนคลับ และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง เข้าไปชื่นชมกันอย่างล้นหลาม ส่วนสิ่งที่ทำให้เธอนั้นมีความสุข อิ่มเอมใจสุดๆ นั่นก็คือการได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายในแบบที่ตนเองรัก กับบทบาทคุณแม่ของลูกบุญธรรมทั้งสองคน ที่กลายเป็นสีสันและรอยยิ้มของบ้าน เข้ามาเติมเต็มความอบอุ่นให้กับชีวิตคู่ของเธอและสามี บ๊อบบี้โรเบิร์ต ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตงงหนักเมื่อหนูแหม่มสุริวิภาและสามีบ๊อบบี้ออกมาเปิดตัวสมาชิกคนใหม่ของบ้าน คือน้องแอลลี่ พร้อมช่วยกันเลี้ยงดูอย่างดี ชาวเน็ตต่างก็งงว่าไปท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ได้ออกมาตอบคำถามทุกข้อสงสัย โดยงานนี้ทางด้านหนูแหม่มเฉลยว่าน้องแอลลี่เป็นลูกใคร มันเป็นบุพเพสันนิวาส หลายๆคนอาจจะมองว่าเราเจ็บปวดจากการที่ไม่มีลูกด้วยกัน และน้องแอลลี่ก็ไม่ได้มาทดแทนความเจ็บปวด แม่ของน้องแอลลี่ชื่อน้องโซ ทำงานอยู่ในบ้าน อยู่ด้วยกันมานานจนเสมือนญาติ พอเขามีลูก เราก็ถามจะเอาไปเลี้ยงที่ไหน ซึ่งเขาก็บอกว่าจะเอากลับไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งมันไกลมาก เราเลยบอกให้อยู่เรียนที่นี่ด้วยกันนี่แหละ จากนั้นเราก็เลยบอกว่าขอรับเป็นบุตรบุญธรรม เห็นตั้งแต่แอลลี่อยู่ในท้อง เราก็เลยรับน้องเป็นบุตรบุญธรรม ส่วนที่ว่าหน้าเหมือนสามี จนหลายคนแอบสงสัยว่าแอบไปมีอะไรกับแม่บ้าน ซึ่งขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่แน่นอน แต่แค่บังเอิญว่าแก้มใหญ่เหมือนสามี ซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่านี่คือโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดมาให้ อีกทั้งยังบอกว่าชื่อแอลลี่ตนเองก็เป็นคนตั้งให้ ซึ่งแอลลี่แปลว่ามิตรภาพเป็นที่รักของทุกคน โดยทุกๆสองอาทิตย์ทางด้านน้องแอลลี่จะได้กลับไปหาพ่อแท้ๆ อีกทั้งทางด้านบ๊อบบี้ยัง confirm เลยว่าลูกสาวนั้นเลี้ยงง่ายสุดๆ แทบจะไม่ร้องไห้เลย ทั้งหนูแหม่มและบ๊อบบี้ก็หลงลูกสาวกันแบบสุดๆด้วย ล่าสุดนี้ทั้งคู่ก็มีลูกบุญธรรมด้วยกันคนที่สองแล้ว เรียกว่าเป็น big surprise เปิดตัวสมาชิกคนใหม่ คือน้องอลิส ลูกสาวบุญธรรมป้ายแดง ทายาทแท้ๆ พี่น้องคลานตามกันมากับน้องแอลลี่ ลูกสาวบุญธรรมคนแรก ซึ่งสมาชิกคนใหม่น้องอลิส คือทายาทกำเนิดเกิดจากลูกน้องสุดที่รักของหนูแหม่ม ที่ดูแลกันมาอย่างยาวนาน คนเดิมที่มีศักดิ์เป็นแม่แท้ๆของน้องแอลลี่ บุตรบุญธรรมคนแรกนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าความน่ารักสดใสเติมเต็มให้คำว่าครอบครัวยิ่งใหญ่และอบอุ่นมากยิ่งขึ้น วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศสุดอบอุ่นของหนูแหม่มสุริวิภาที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของหนูแหม่มสุริวิภาตั้งอยู่ที่อำเภอท่าแร่จังหวัดสกลนครเป็นบ้านที่ตั้งใจจะไปอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตโดยหนูแหม่มเคยเปิดบ้านผ่านทางรายการที่นี่หมอชิดมาแล้วโดยมีสองพิธีกรของรายการคือดูสัญญาและเสนาลิงมีหนูแหม่มกับสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตเป็นแขกรับเชิญซึ่งหนูแหม่มสร้างบ้านหลังนี้เพื่อเซอร์ไพรส์คุณแม่จุไรวันอิลส์คุณแม่ของหนูแหม่มที่ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่เมืองไทยหลังจากไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันมานานและทั้งคู่ยังวางแผนใช้เป็นบ้านที่จะมาอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตอีกด้วยโดยรอบๆบ้านดูสดชื่นมากเพราะปลูกต้นไม้และที่สำคัญปลูกดอกไม้สวยๆเอาไว้มากมายทำให้บ้านเหมาะสำหรับการพักผ่อนในวัยเกษียณหนูแหม่มบอกว่าสร้างบ้านเซอร์ไพรส์แม่เพราะอยากให้แม่อยู่นิ่งๆไม่ต้องเดินทางบ่อยอายุมากแล้วคุณแม่แต่งงานใหม่กับคนเยอรมันเลยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานหลังจากสามีของคุณแม่เสียคุณแม่ก็ยังไปไปมามาเยอรมันอยู่เพราะที่นั่นมีเพื่อนเยอะช่วงหนึ่งเลยบอกแม่ให้อยู่เยอรมันไปก่อนไม่ต้องกลับมาแล้วแอบสร้างบ้านหลังใหม่ทับที่หลังเดิมให้ที่สกลนครเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งใจจะกลับมาใช้ชีวิตที่นี่ในบั้นปลายเป็นบ้านที่มีพระแม่มารีองค์ใหญ่หน้าบ้านตามความต้องการของคุณแม่ และนอกจากบ้านแล้วหนูแหม่มยังให้คนมาถางที่ปรับที่ดินเปล่าที่แม่ซื้อเอาไว้ให้กลายเป็นที่นาปลูกข้าวเพื่อเซอร์ไพรส์แม่เพราะอยากให้แม่มีอะไรทำให้มีห่วงจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนเยอะคุณแม่ชอบเดินทางพอแม่กลับมาเมืองไทยครั้งนี้ก็ต้องตกใจเพราะว่ามีทุ่งนาเป็นของตัวเองตอนกลับมาเป็นช่วงออกรวงและเป็นนาที่ทำให้แม่ลูกมีเรื่องคุยกันมากขึ้นหนูแหม่มเล่าเรื่องในวัยเด็กว่าตอนเด็กเธอต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าไปที่โบสถ์เกือบทุกวันแม่บังคับให้ไปสารภาพบาปตลอดซึ่งคนจะเห็นว่าหนูแหม่มเข้าวัดปฏิบัติธรรมแต่จริงๆแล้วหนูแหม่มนับถือศาสนาคริสต์แต่ที่ปฏิบัติธรรมเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีตอนแรกเธอบอกว่าทะเลาะกับแม่เพราะแม่ไม่เข้าใจแต่ตอนหลังก็เคลียร์กันได้แล้ว นอกจากนี้เธอยังมีบ้านสวนริมน้ำเอาไว้ปลูกผักทำการเกษตรเราจะเห็นเธอโพสต์คลิปลงบนอินสตาแกรมทำสวนกับสามีและลูกเป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นเธอสวมหมวกทำสวนเดินลุยแปลงเกษตรในบ้านสวนริมน้ำที่ตั้งใจทำด้วยใจบนพื้นที่ร่มรื่นมีผักสวนครัวหลากหลายชนิดเช่นใบกะเพราพริกผักสลัดแตงกวาบวบผักบุ้งผลิดอกออกผลเต็มสวนทั้งที่เพิ่งเริ่มปลูกได้ไม่นานในช่วงเวลายามเช้าและในวันหยุดเธอจะเดินเก็บผักคู่กับลูกสาวโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมกันเป็นภาพแม่ลูกในสวนผักที่กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อบอุ่นเมื่อได้เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้บางคลิปที่ลูกสาวถ่ายเองก็มีแคปชั่นว่าลูกสาวถ่ายเองค่ะมันก็จะวิงเวียนหน่อยนะคะตามอารมณ์และกำลังมือของตากล้องค่ะฮ่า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 ทางด้านแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าน่าสนุกจังครับปลูกทีเดียวเก็บทานได้เรื่อยๆไม่มีหิมะตกต้นไม่ตายถ่ายรูปให้คุณแม่ได้แล้วค่ะผักงามมากเลยค่ะ หน้าสดสวยมากค่ะพี่หนูแหม่ม ยอดมะระขี้นก ลวกจิ้มน้ำพริกกะปิอร่อยสุดค่ะ ที่สวยบรรยากาศดีมากค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุดน่ารัก หนูแหม่มกับสามีดูแลลูกๆได้ดีมาก สร้างบ้านสวน ปลูกผักปลอดสารพิษ แถมยังได้สูดอากาศบริสุทธิ์ และยังมีบ้านที่จังหวัดสกลนคร สร้างให้คุณแม่ และวางแผนจะไปอยู่ในบั้นปลายของชีวิตด้วย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
นะเนี่ย
มีอันนี้ด้วยค่ะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะ ใครปลูกนี่มันนี้จะตัดปุ๊บนี่อ้าวคุณถือได้เลยค่ะ ใช
มี่ตาตาด้วยนะคะ
อ้าวทำไมคุณไม่เอาตะกร้ามาให้ลูกค้าล่ะคะ
ตาตานะคะ
Oh, that one's high.
อันนู้นสูงมากเลยค่ะเดี๋ยวดิ
ตะกร้าสีแดง
ตาตาสีแดงนะคะ
เอื้อมไม่ถึงแน่นอนค่ะอันนี้
แต่ดีต้องอุ้มมันแล้ว แต่แต่ดีต้องอุ้มมันมีถ้ามัน
<laughs> ให้เดี๋ยวนี้อุ้มมามี ขึ้นไปเอา
ขึ้นไม่ได้นะขอบคุณนะคะ
มีที่ล้างจานตรงเอ้าล้างจานไปไหนวะ
<laughs> ยังอยู่ไหม
ที่ล้างจานอยู่นี้นะคะ
โอ้ถ้าเวลาจะล้างจานต้องล้างตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
โอ้โอเคคุณเขาเป็นเจ้าของโรงแรม
ค่ะ
เพราะว่ามันมันแย่แล้วมันร้อนแต่พอลุงศรีเอามาที่นี่ปุ๊บเป็นไงลูกออกดอกออกเม็ดเต็มเลยมันไม่รอแดงแล้วก็เก็บไปไปเก็บมะละกันดีกว่าค่ะนี่สวนของคุณผักเยอะ
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ